การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และออนไลน์ ของโรงเรียนบ้านนายอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การบริหารงานของท่านอภิชัยธรรมมาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสุรชาติโกพลรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายอ ได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ New Normal วิถีชีวิตใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ปลอดภัยทุกคน โรงเรียนบ้านนายอ มีภารกิจหลักในการพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 150 คน เปิดการเรียนการสอน 3 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวม 11 ห้องเรียน เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้โรงเรียนจัดทำการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ กระทรวงศึกษาธิการจึงมีรูปแบบแนวทางในการจัดการเรียนการสอน 4 รูปแบบ ได้แก่ On Hand On Air On Demand และออนไลน์ จากการประชุมวางแผนของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านนายอ ได้แนวทางในการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบ ได้แก่ On Hand และออนไลน์ ซึ่งมีการจัดทำการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความพร้อมของผู้เรียน โดยโรงเรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ PDCA ดังนี้ P หรือ Plan สำรวจความต้องการและความพร้อมของผู้ปกครองและนักเรียน เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน พบว่าผู้ปกครองของนักเรียนชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาตอนต้น ส่วนใหญ่มีความพร้อมกับการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ส่วนใหญ่มีความพร้อมกับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงมอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และออนไลน์ จากนั้นครูสำรวจความพร้อมของอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตของนักเรียน รวมทั้งจัดตารางเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อดำเนินการให้ผู้ปกครองและนักเรียนทราบ รวมทั้งสร้างช่องทางในการติดต่อกับนักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Line Messenger เป็นต้น หลังจากนั้นครูจัดทำเอกสารประกอบการเรียน จัดสื่อใบงาน ด้วยการรับส่งเอกสารให้เป็นไปตามมาตรการที่สคบกำหนดอย่างเคร่งครัด D หรือ ดู ขั้นปฏิบัติ ครูสร้างช่องทางการติดต่อกับนักเรียนประจำชั้น และนักเรียนประจำวิชา ทางช่องทางไลน์เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ประสานงาน และแจ้งข่าวสารให้กับนักเรียนทราบ โดยดำเนินงานตามกระบวนการดังนี้ เมื่อถึงเวลาเรียนของแต่ละชั่วโมง ครูประจำรายวิชาจะมอบหมายภารกิจให้กับนักเรียนปฏิบัติ โดยครูจะแจ้งผ่านช่องทางไลน์ หากเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์ ครูผู้สอนจะส่งใบงาน สื่อการสอน หรือลิงก์ในการเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียน จากนั้นก็ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้วางแผนไว้ ซึ่งครูโรงเรียนบ้านนายอได้ใช้เครื่องมือในการสอนหลายรูปแบบ เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างความสนุกสนานในการเรียนมากขึ้น โดยนักเรียนทุกระดับชั้นได้เรียนตามตารางเรียนที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ และในระหว่างนี้ ครูคอยดูแล สื่อสาร ตอบข้อสงสัยของนักเรียนทั้งชั่วโมงเรียนนั้น เมื่อถึงท้ายชั่วโมง ครูจะสรุปองค์ความรู้ มอบหมายงานให้นักเรียน และนัดหมายกับนักเรียนในการเข้าเรียนวันถัดไป C หรือ Check ขั้นการติดตาม หลังจากการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชาในระดับชั้นอนุบาลและระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น มีการติดตามนักเรียนโดยการสอบถามผ่านไลน์เกี่ยวกับข้อสอบถามและประเด็นที่สงสัย และครูจะทำการอธิบายในแต่ละประเด็นคำถาม ส่วนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูจะมีการสรุปองค์ความรู้ในแต่ละรายวิชา ผ่านช่องทางออนไลน์ จากโปรแกรมต่างๆ เช่น โปรแกรม Google Meet และ TrueVRoom จากนั้นครูจะทำการบันทึกคะแนน และปัญหาที่พบในแต่ละวัน เพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบต่อไป A หรือ At ขั้นการพัฒนาและปรับปรุง จากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และออนไลน์ของโรงเรียน พบว่านักเรียนในระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาตอนต้น ส่วนใหญ่สามารถเรียนรู้ในรูปแบบ On Hand ได้ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ส่วนใหญ่สามารถเข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์ตามเวลาเรียนในแต่ละวันได้ โดยครูได้ทำการติดตามและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนส่วนน้อยที่มีปัญหาในการเข้าเรียน โดยการโทรศัพท์สอบถามกับผู้ปกครองนักเรียน และชี้แจงในการเข้าเรียนย้อนหลัง ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลัง หรือส่งใบงานประกอบ ทั้งนี้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ให้ความร่วมมือกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ได้เป็นอย่างดี